Reset ใหม่
โอเคโอเคโอเค
ต้อง เอ้ย
เฮ้ยเขาวางสายอ่ะไม่ใช่เว้ยไอ้เหี้ยคนมันคิดถึงอ่ะ
โทรเลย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 
จริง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  ที่จริงตอนเขาขับผมก็น่าจะโทรเนาะ
ดู ทำไมพี่ไม่กิน
กินไหนอะไร <laughs> อันนี้ดูกันเช้าไหนเหี้ย ตอนนี้เขาเริ่มรำคาญ
หมอ
จีเนียว่ะไม่ใช่
หมอ
เอ้ยแล้วเหลี่ยมพี่เนียวเนี่ยต่อปะแบบ
ตอนนี้เขาเริ่มรำคาญละ
เองคิดว่าไง
พี่เนี่ยมีข้าวหัว
ไม่เราช่วยแบบช่วยกันหาบอกช่วยกันหาอะไรเงี้ยแล้วแบบ
ไม่ไม่ไม่เชื่อผมตามตามไกลๆเดี๋ยวพี่คนเนี้ยน่าได้เยอะตามตามตามไกลๆเอ้ยพี่ช่วยเปล่าช่วยไหม
เอ้ย
ช่วยกันไหมช่วยกันไหมช่วยกันไหม
ช่วยมาหาไหม
กูก็ล่าอยู่เนี่ย
ไหนไหน
ถูกไปเดี๋ยวไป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 
ไม่ได้แบ่งกันสี่คนคนละพันก็ไม่อะไรหรอกมั้ง
เออใช่คนละพันนะ
กูไม่เอากูขอแค่แบบได้เชือดเขาแค่นั้นพอ
อ่ะโอเคได้
ได้ได้ได้
พวกมึงไปหารสามกันเลย
ได้
ได้
ไม่เอา
ได้
ได้ได้
เหมือนกันให้สอง
อย่างนี้
ได้ได้
คนเลย
อ่ะโอเคอย่างนี้คุยกันได้
อะไรอ่ะ
แค่มึงบอกกูมาแค่นั้นโอเคป่ะว่าเขาอยู่ตรงไหน
พี่มองเหลี่ยมแทงเหลี่ยมแทงต่อเลยเชื่อผม
กูไม่เอาตังค์แค่นั้นพอ
โอเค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 ไปพี่
เขาเหลี่ยมแน่
ดิวป่ะดิวป่ะ
เดียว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 
เดี๋ยวอย่างงี้ไม่สบายพี่ไม่สบายเลย
โอเค
ถูกอย่างนี้สบายเลยอย่างนี้สบายเลย
เมื่อกี้ผมเจอแต่ตามไม่ทันว่ะรถเขาเล่นในเมือง
จริง
เขาขับรถอะไร
รถไอ้นั่นอ่ะรถของเขาเลย
รถเขาเลยรถเขาเลย
รถ
รถเขา
รถเขาเลย
สุรศักดิ์เขาอะ
โอเคโอเค
ของเขาเลย
เออ ระวังนะพี่เนียไม่ผูกกับมีด พี่เนียต้องระวัง เหมือนเดิมความสามัคคี
ถูก
ว่าเขาจะเหลี่ยมชนให้เพื่อนเหรอวะชนให้ได้เหรอวะ
ได้พี่ทำได้อยู่แล้ว
อ๋อชนได้เหรอใช่ไหม
อืมผมอยากทำแบบพี่ก็รู้อยู่นี่ พี่ว่าอยู่ไหนอะ
ไม่ไกลแต่ก็เจอว่ะพี่ว่านะ
ขับขับหาไหม
โอ้แต่แบบเขาคันเดียวเนาะคันเหลือง
อืม
ดำ เติมน้ำมันกับแม่
เออเติมมาอย่างนี้แหละ
ตีสามที่หน้าคนเดียวในเมืองถ้าไปจุดตัวใบไหนวะ เฮ้ย โทรหาแกล้ง เองคิดว่าพี่โตใช่ใจปะแบบโทรหาพี่เนียบอกว่าหลอกว่ามีเรื่องกับ
โทร
แก๊งอื่นอะไรอย่างงี้
อ่ะได้
มีเรื่องแก๊งอื่นบอกได้ราแชทอะแบบมีเรื่องแก๊งอื่น
ฮัลโหลพ่อ แกล้งแกล้งบอกพี่สิงโตว่าแบบเออมีเรื่องแก๊งอื่น เออแกล้งแกล้งบอกไงพ่อ
เออบอกว่าเราไปชนกับแก๊งอื่นชนกันเมื่อกี้
บอกเราไปชวนกับแก๊งอื่นพี่หมองบอกมาเราไปชวนกับแก๊งอื่นแล้วเรียกรวม ไม่พ่อพิมพ์ให้หน่อยได้ไหม ใช่ อ๋อ พ่อลองส่งดู บอกโดนโดนบอกมองกันเนี่ยโดน บอกแล้วพี่
ไปพี่ต่อ
ลองขับหาดูแถวท้ายเนี่ย เย้ยน้องเขาคิดถึงโทรก็ไม่รับอะไรวะพี่เอ้ย
ไม่รักกันแล้วใช่ไหมล่ะ
เออดูทรงแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรนี่ไอ้เหี้ยแบบเป็นพันพันตารางไมล์
ถูกไปรถคุณพี่มัง
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ พี่
ไอ้เดินขึ้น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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเร็วเร็วพี่ เร็วเร็วเร็วครับลงแล้วพี่ชนชนชนเลยชนชนปั๊มพี่ได้เปรียบ
เฮ้ย
พี่บอกไอ้เหี้ย พี่ทำอะไรของพี่วะพี่บอกไอ้เหี้ย เหี้ยว่ะ
ไอ้เหี้ยมันโดนได้ไงวะ เฮ้ยกูเหลียเกมเนี่ย
โซนเหนือ อย่างนี้
เขินแล้วโนชาอีกคนนึงปะ
อืม
มาตรงนี้ตรงนี้
สักครู่นะคะหมอกำลังมานะ
มันคือเมื่อกี้จังหวะชนมันอะไรวะ นิดเดียวจริงๆโอเคไม่เป็นไร พี่ตัวอยู่โรงพยาบาล ขอแค่เรานอนเสร็จก่อน ถือว่าอุ้ยเสียคนอื่นเห็นว่ะ ไม่เป็นไรครับเราจะแก้เกมได้คือตอนเนี้ยคุณดูฟังผมนะพี่สิงโตก็ต้อง reset กับเหมือนเราเลย ถ้าเรารักษาเสร็จก่อนเราจะได้เปรียบแต่ถ้าเราเสร็จหลังเรามีเสียเปรียบเพราะว่าพี่สิงโตเขาจะได้เดินไปหารถก่อนแค่นี้
หมอครับชุบอย่างเดียวครับผมไม่นอนนะ
เป็นไงครับหมอผมชุบอย่างเดียวครับผมไม่นอนครับ
นอนหน่อยค่ะ
ขาไก่เดี๋ยวค่อยนอนไปส่งที่เผารถก่อน
ผมชุบนะครับพี่
โอเคโอเค
ขาไก่ผมไปด้วย
โอเคโอเค
เป็นก็ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวไปรอหน้าโรงพยาบาล พี่นาบีเดี๋ยวมานะ
ค่ะ
ฮัลโหล
นอนไหมครับ
ไม่นอนครับ
ไม่นอนไม่นอน
ครับขออนุญาตใส่บินนะ
ครับ
เรียบร้อยครับ
ครับ
เฮ้ยให้กูได้หนีก่อนดิ
เป็นเหตุผลที่ยืนยันว่าความรักยังไม่หายไปอยู่ในใจคนในใจเรา
เอ็งเห็นพี่สิงโตไหมคะ
ไม่เห็นเลย
อ้าวไม่เห็นเหรอ
ใช่
เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ
บอกให้กูได้หนีก่อนดิ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
ให้กูได้หนีก่อนดิ
เอ็งมีพิรุธเอ็งมีพิรุธ เอ็งช่วยพี่สิงโตใช่ไหมพูด
ไอ้หมอให้กูได้หนีก่อนให้กูได้หนีก่อน
เหมือนกันเหมือนกันโอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่ดีกว่า
โอเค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 ไอ้ขึ้นไม่ได้อะ
เอ้า มาขึ้น
อยู่ไหน
ไม่มีเดี๋ยวพาคันระเบิดไม่เจอพี่สิงโต
เอ็งอยู่ไหนเอ็งอยู่ไหน
ไม่ได้ลงมาก่อน
เราไปเผาแล้วก็
อยู่พาวเหรอ
โรงพยาบาล
หนูลงไม่ได้
เอ็งอยู่พาวโอเคข้าจะไปหาเอง โตก็มองเลยอยู่พาวค่ะ
พาผมไปส่ง
ฮะ
ฮัลโหล
ส่งพาวเลยไหมครับ
ส่งที่พาวรถหน่อย
ไปได้คนเดียว
เป็นไร
ไปได้คนเดียวอะครับ
ไปผมไป
ไปไกล
ทำไมหนูลงไม่ได้อ่ะ
ไปพา
ได้แล้วได้แล้ว
ไปเลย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 
พี่ขับเลยพี่ขับเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
แล้วพี่สิงโตอ่ะ
พี่โต ไอเดี๋ยวตามไปคันดำคันดำเดี๋ยว ไปตามไปคันดำคันดำเดี๋ยวคันดำคันดำเมื่อกี้ในพาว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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เล่นอะไรกันน่ะ
ข้างหัวพี่สิงโต
ฮะ เท่าไหร่ 20,000เหรอ จริงปะเนี่ย
ไม่หมื่นเดียวหมื่นเดียว เล่นหมื่นเดียว
พี่เหลี่ยมอีกแล้ว
จะเหลี่ยมได้ไหม ไม่
มัน20,000
มันหมื่นเดียว
พี่จะให้หนูแค่10,000พี่จะเก็บไว้อีก10,000
เอ้ยมันขึ้นได้ไหมล่ะเฮ้ยไปแล้วเดี๋ยวตามไปดิเดี๋ยวตามไปดิเดี๋ยวตามไม่ตามไปหรอตามไป
ไปแล้วพาวไปแล้วพาว
ตามไปดิตามไปดิตามไปดิ
แล้วกูโดนทิ้ง
โอ้ยโดนเหลี่ยมเว้ย
สู้ๆนะคะ
เอ้า แล้วทำไมกูโดนทิ้งเนี่ยมองไปด้วยดิ
เดี๋ยวไปไป